สวัสดีค่ะนาคาพารวยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันดึกนิดนึงนะคะเพิ่งเลิกงานแล้วก็กลับจากทำงานนะคะ ก็เลยได้มีเวลาได้พูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ ดึกนิดนึงนะคะ ก็เลยมาลงวิดีโอนะคะ คลิปฮานอยนะคะ ก็ยังปังเหมือนเดิมนะคะ คนที่ดูตั้งแต่คลิปแรกนะคะ ถ้ายังดูสถิติเหมือนเดิม คุณก็จะโดนเหมือนเดิมนะคะ เจาะรวมมิตรรู้สึกว่าถูกแทบทุกนอยเลยนะคะ เดี๋ยวลองมาดูนะคะ ผลฮานอยชุดพิเศษนะคะ ประจำวันพฤหัสที่ 7 เดือน 5 นะคะ ผลมันออกนะคะ 162 กับ 09 นะคะ ตัวนี้เข้าเด่น 6 นะคะ ถ้าใครเล่นแนวเลขไล่นะคะ เลข 9 นะคะ คุณได้ตัว 90 ด้วยนะคะ 09 นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้แตกตัวเจาะด้วยนะคะ เขาเรียกอะไรนะ ตัวกัน พอดีเขียนผิดนะคะ เป็นตัวเจาะนะคะ ตัวกันนะคะ ก็คือ 0990 นะคะ สำหรับชุดฮานอยชุดพิเศษ ต่อไปนะคะ ชุดธรรมดานะคะ เพื่อนๆ ผลออก 382 กับ 44 นะคะ ตัวนี้นะคะ 382 กับ 44 ตัวนี้ใครได้ตัวเด่น 8 ด้วยนะคะ ใครเล่นแนวไล่นะคะ ก็จะได้ตัว 8 นะคะ 82 นะคะสำหรับฮานอยชุดธรรมดานะคะ ต่อไปชุด VIP นะคะ ผลมันออก 581 กับ 16 นะคะ ตัวนี้เข้าเด่นทั้ง 6 ทั้ง 8 นะคะ ใครไล่เลข 6 นะคะ คุณได้ตัว 61 ด้วย ใครไล่เลข 8 คุณได้ตัว 81 ด้วยนะคะ ตรงนี้ถ้าใครดูสถิตินะคะ คุณถูกแน่นอนนะคะ ต่อไปชุด 4D นะคะ ผลมันออก 372 กับ 32 นะคะ ตรงนี้ไม่ได้เข้าเด่นไม่ได้เข้าเน้นนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ เข้าแนวเลขไล่ไหม ตรงนี้เจาะไม่ถึงนะคะ ตรงนี้ชุด 4D ต่อไปเดี๋ยวมาดูชุดเจาะรวมมิตรค่ะ ก็ยังปังเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เข้าเด่นนะคะ เข้าเด่น 6 นะคะ ชุดฮานอยพิเศษนะคะ เข้าเด่น 7 นะคะ ชุดฮานอย 4D เข้าเด่น 8 นะคะ ชุดฮานอย VIP เข้าเด่น 9 นะคะ ชุดพิเศษเหมือนกัน เข้าเจาะเน้นนะคะ 9009 ชุดฮานอยชุดพิเศษนะคะ 1 ฮานอยแล้วเนาะ ต่อไปมาดูแนวเลขไล่ค่ะ ใครไล่เลข 6 ได้ 61 นะคะ ของตัวฮานอยชุด VIP นะคะ ใครไล่แนวเลข 7 ได้ 7227 นะคะ ของชุด 4D นะคะ ใครไล่แนวเลข 8 นะคะ ได้ 81 นะคะ 81 ของชุด VIP 82 ของชุดธรรมดานะคะ ใครไล่เลข 9 ได้ 90 นะคะ ของชุดพิเศษนะคะ ก็ขออนุญาตแสดงความยินดีกับคนที่มาดูแนวเจาะรวมมิตรด้วยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูนะคะ ผลของวันพรุ่งนี้นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 8 เดือน 5 63 นะคะ ว่านาคาพารวยนะคะ เจาะเป็นตัวไหนบ้างเพื่อนๆลองดูนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะคะฮานอยชุดพิเศษนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 8 เดือน 5 63 นะคะ นาคาพารวยนะคะ เจาะเด่นนะคะ มี 3 มี 4 มี 5 นะคะ เจาะเน้น 3 4 3 5 3 6 นะคะ ชุดธรรมดาเจาะ 3 เจาะ 4 เจาะ 5 เจาะเน้น 3 4 3 5 4 5 ตรงนี้อย่าลืมมองตัวกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตัวเด่นคล้ายกันมากทั้ง 4 ฮานอยนะคะ รวมเจาะ 4 นอยด้วยให้เพื่อนลองมองตัวกันไว้ด้วยนะคะ ต่อไปชุด VIP เด่น 2 เด่น 3 เด่น 4 นะคะ เจาะเน้น 2 3 2 4 3 4 ค่ะ ชุด 4D นะคะ เจาะเด่น 3 4 5 เจาะ 3 4 3 5 4 5 ค่ะ เจาะรวมมิตร 4 น้อย เจาะ 2 3 4 5 นะคะ เจาะเน้น 2 3 3 4 4 5 5 6 นะคะ ยังไงก็เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการดูนะคะ ตรงนี้นาคาพารวยวงสีตัวที่เด่นให้แล้วนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวฮานอยพารวยนะคะ ไม่ได้วงไว้ให้เดี๋ยววงไว้นิดนึงเนาะ ตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องชอบตรงที่เราวงก็ได้นะคะ หรือชอบตัวอื่นก็ได้นะคะ แต่นี้เราวงเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะคะ ก็คือยังไงตัวนี้ก็ขอให้ทุกคนปังๆรวยๆนะคะ ยังไงถ้านาคาพารวยมีเวลาก็จะมาลงคลิปนะคะ คุยกับเพื่อนๆให้ดูถึงสถิตินะคะ ก็อยากให้คนที่ติดตามใหม่หรือติดตามเก่าย้อนดูคลิปเก่าๆด้วยนะคะ จะได้ดูสถิติของนาคาพารวยเป็นนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนปังๆรวยๆเช่นเดิมนะคะ คือช่วงนี้เราเริ่มทำงานแล้วนะคะ เวลามันก็อาจจะน้อยลงนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะ อย่างเมื่อเช้านะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ติดตามนิเคอิพอลองลงเป็นรูปภาพมันไวมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะลองทำให้มัน ชัดๆนะคะ ยังไงก็ขอให้รวยๆทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ